สีคนเหมือนยอยู่บน้วสนนีนี่ก็อนสบายดีสบายดีเด้อ ถ้ามีคนเบิ่องอั้นเลยมืออยากมาไล่ยามได่กันไล่น้อพี่น้องบอแมบเตอร์ว่างก็เลยแบบอะไรไม่ได้ว่างเลยเห็ุงานไปน,น้เนาะสวัสดีสาตาร์ยสวัสดีสวัสดีเดอ้อเป็นกังได้เห็นการณ์กลางเว้นจะพับปุ๊บดึงน้องจะพับป๊บได้อยู่ว่าวกันก่อนทักทายสบายดีเดอ้อบรรยากาศยามแรงๆนะพี่น้อง สวัสดีน้องตายสวัสดีสวัสดีสุขอนนะหายหนาไปจากหน้าจอรุ่นโดนเป็นเจนงนอเรชันอย่าพาบปุ๊บเล้อตุ้ยกับตุ้ยสวัสดีครับสาวตายสวัสดีสวัสดีเด้ออย่าพัปุ๊บอย่าพัปุ๊บอยู่ทีหัวกันก่อนแล้หนังดีกับทำงานทำงานอุ้ยอุ้ยขาต้อนขาต้อนเขาโ้อเตรียมมาดังเลยอีบแล้วเกินกัง มันรึ้เกลนกลางเขาโทษได้ไร้ายด้วยเสียงมันดังมกินเนี่อ่าถางมัน,นเนนขาะกันนะพี่น้องทักทายสบายดีสิเอ็ดคนเดอ้อสิเอ็ดคนนะตอนนี้สบายดีมันสุขสุขคนมันสุโมสุบอนแปลว่า,าำวคำว่ารื้อน้ำเน็ยเนาะพ่ออ่ะก็ไล่ให้หนเดอ้อไม่ได้ก็ได้ก็ไล่ให้หนเนาะไม่ได้แบบไล่โดนนะโดนไล่คนหนึงเราจะเลื่อนไปนะพี่น้องตึงตึงตึง ขลวงคงเคียงพี่น้องเอ้ยมาคอมเมนต์ก่อน,นสเตปดีคนง่ามขามากันยองรถเนาะองเขินได้ดิมาแต,เต่เวนแท่สาวตายไม่ว่าคิดทอดนะวันนี้อาชีพลงลายมือแล้วพี่นอ้องเออเห็ดแต่งงานเราดีจะโอนอยู่หัวยองขอไล่ให้ดูจักปาเนาะขอไล่เน,นี่ยจับบาจับไรขามาล่มกได้เดอ้อ เขาเราอย่าลืมก็ไล right ่ให้ในเด็กพี่น้องเอ้ยน้องพธยังบอเลิกงานนาะตตคนก็ยังายทำงานกันนะทุกคนเจาไปสิมาเบิ่งแต่ก็ไล่ไปนอกๆไล่ไปสบายดีน้องตายยย้ใจ่ะอ้ปัญญาสบายดีเ้อสบายดีมาสุคนเราบางคนกับไอ่านออกเสียง สบายดีอ้วนมากว่อยากออกกล้องกลางเวรอ้วนมากเลยทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือแบบน้หนักเนี่ยคือสี่หอดหายสิบโลแต่เป็นคนตัวเตี้ยนะมันก็เลยแบบอวดๆนะตุ้ยแหแ้งเลยสวยเหมือนรูปโหนหากจะเจงเตจมิงจมิงจมินตุ้ยทักทายสบ,บายดีเด้อเขามาเบิกคนอ้วนคอวมาคำว่าคำว่าหลายๆเรื่องก็ไรเนี่ยเด้อ เกือบบบเห็นรอยเอ็ดผ่านพ้นโต๊ะกทมพนโต๊ะบอกแดดเจ็บแดดเปี้ยงเลยเนาะอยู่กรุงเทพแดดแดดแดดแห้งมาในบรินทนคุยก็น่ารักนะขอบพระคุณค่ะขอบใจร้ายทุกคนทุกคนกำลังใจทุกคอมเมนต์เสียงมันอาจจะดังในน้องผะวตายสิทังมันกระดัางครวงคงเคียงครวงคงเคียง สวัสดีครับสาตาย f c 1 0 0เป็นกำลังใจให้เด้อครับขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะแต่จะมาได้ยกม,มือนะเพราะว่าวตายค่ะทำงานแต่กะขอบใจหลายๆเนาะอันนี้กะคือขอบใจจริงๆนะขอบใจทุกคนนะสาตายที่บ้านนทำถมบ่ถมแล้วบลกแล้วจ้าถมหดข่าวจ้าทถมข่าวด้วยจ้าแล้วกะทถมข่าวทถวมหน้าเนาะถมเข่าวทถวมหน้าแต่ปีนี้บอคุณแห้งบม่ได้ถมหดบ้านเนาะปกติจะทถมหดเพื่อนเลยแบบ เพื่อนตายจะเพียงประมาณต้นขาเลยกีกายนี่แต่พี่นี่โมนิดนึงผมให้ผมหน้าทำรมได้เนาะแป๊บน,นึงน้าอ่านคอมเมนต์ก่อนพามาแล้วอย่างนี้แป๊บนึงอ่านคอมเมนต์ก่อนอืมพาหนูมาแล้วอ่านั่งถั่วพี่นอ้องคุอพอปลาเขาอีกเมน พออยุ่มาอีกเลยใครธรรมศาสตร์พี่น้องย,ย่ามดำบัดบัวถั่วบ้มรถั่วตอนเกี่ยวมันก็นลำบากไงพรรคไทยสเสรีเดอร์มาเห็นงานน,นกันจา่าเห็นงานน,นกันจ่าทุกคนข้ามหัว นาตอนนี้16นาฬิกาจากนาทีด้วยเนาะลืมขเสร็จทั้งหมดก็จะค้นเขาไปไว้ในบ้าน้องเ้ยเดี๋ยวพอบป๊อเดอตุยตุยอีส่วนนี้ตุยแห้งเนาะ 10.00นาฬิกา28นาทีขอพระคุณค่ะไอปัญญาของพระคุณจ้าถ่ายบลมนีนาฬิกาเลยบึนบอกเลยเนาะเม่กี้คนผู้ฮานหรือว่าไม่เท่าตายนะยายเนาะเผ่นจะเบิ่งอาต้ามดวงตาเวนนะเิ่นจะงวยเบิ่งดวงตาเวนฮอดนี่ฮอดนี่เิ่นจะฮู่ว่าจากโมงจักโมงแต่รุ่นเฮานีนียวต้องอยู่กับศัพท์เา่ขนั้นมันจะูห ลืมกไ็ไลน์หน่อยเด้อป็นกำลังใจเนาะกำลังใจในการทำงานกำลังใจจะไขรเนาะดังดังพรุงปังปรุงปังเป็นฮอนดีเด็บจอนนแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอพระคุณใายิ่งดีบ่เสียงหรือแบบ หลือแบบเสียงหอยเกินไปบอกได้เดอร์เนาะจะแบบกำลังใจจากใครเนอะ Spidey เก่าคนนะจ๊ะณตอนนี้อยู่มีเพบห้อนหลายแดนรอบ เต็มไปเลยสิเนาะเต็มไปเลยอัญมณีสิ ตอนนี้2คนคู่น้องมากเขาจบกันเลยสัดกันแบบนั้นอู้เขาเป็นไรไรบุ๊คเขาเป็นไรนี่